สวัสดีทักทายยามมื้อเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ พี่น้องย่างเขาวันที่10แล้วนะคะ วันนี้วันที่13แม่นบอที่ยายบน มาเยือนประเทศสวีเดนเนาะ วันนี้เป็นมื้อที่10แล้วนะคะ10วัน ผ่านเข้ามาสำหรับการ มาเยือนประเทศสวีเดนในครั้งนี้ มื้อนี้ยายบนกับ follow พ่อใหญ่มากคือเก่าตามพ่อใหญ่มากคือเก่าพี่น้องกำลังจะเตรียม อุปกรณ์การทำงานเอา หยังก่อเคลื่อนมาหยังนะถังบอก เอาถังขยะ เอาถังที่จะไปเปลี่ยนให้เขาอ่ะเนี่ยจะเป็นถังแบบเนี้ยพี่น้องเป็นถังแบบนี้ เอาขึ้นใส่รถไว้ถ้าไปเปลี่ยนให้ เขา เวลาไปเก็บ ของเก็บขยะเก็บอีหยังให้เขาอ่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะพ่อแย่แล้วก็จะมาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ล่ะ อันนี้คือบริษัทนะคะเป็นบริษัทที่มาเอารถออกไป แล้วก็จะมีบอนเอา ขยะไปไว้ เอาไปทำลายนะแม่พี่น้อง อันนี้เป็นจุดหนึ่งอีกต่างหากนะคะ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งอีกต่างหากก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในตรงใดของ บุรุษหรือว่าของเอียงก็ฮายองบ่ฮายองบุรุษเนาะ ว่าไงอันนี้มันติดทางรถไฟพี่น้องทางรถไฟได้ผ่านไปนี่ แล้วก็ตรงทางพุ่นจะเป็น ตรงทางพุ่นจะเป็นแยก ทางพุ่นจะเป็นแยกสี่แยกของ ทางรถไฟแหละ เนี่ยยามมื้อเช้าพนักงานหรือว่าคนขับรถหรือว่าคน อันเนี้ยจะมา เอารถเอาอย่างอยู่นี่นะคะพ่อใหญ่ก็จอดรถไว้พูดละพี่น้องจอดรถเลย ถ้ามื้อใดอัน บ่สะดวก เขาก็เอารถคันนี้นะเอารถอันเก็บขยะใหญ่คันเนี่ย สีเขียวเนี่ยกลับไปบ้านก็เอารถ ดำแล้วจอดทิ้งไว้นี่ ยามมื้อเช้าเขาก็ขับคันนี้มาเลยจังซี่นะพี่น้อง อู้พ่อใหญ่เราเฮ็ดอยู่ด้านหลังพี่น้องยายบนบ่อยากลงรถมันสูงโดดขึ้นโดดลงก็เมื่อยก็เงึด ก็รู้นี่อยู่ดอกว่าเราโดดขึ้นโดดลงได้หั่นนะ ยายบนบ่ไหวอ่ะพี่น้องโดดขึ้นโดดลงเขาโตเตี้ยไง นั่นเห็นบ่พี่น้องเราเฮ็ดอยู่ ย่างอ้อมรถได้ป่ะนี่ มาปีนขึ้นข้างนี้ได้ป่ะนี่ ย่างอ้อมรถแล้วก็สิมาปีนขึ้นข้างนี้ได้ป่ะนี่ดูความเรียบร้อย ดูความเรียบร้อยพวงมาลัยเขาจะอยู่ข้างขวาเด้อพี่น้อง อันยามเวลาเพิ่นจอดรถเนาะ ยามเวลาเพิ่นจอดรถ เพิ่นก็สิเอิ้นยายบนขึ้นรถยายบนก็สิย่างมาพี่เด้ย่างแบบว่า อันคือมันแบบจังไดล่ะเฮา Darling you say morning.
Good morning, good morning, everybody.
<laughs>
Have a good day. Beep, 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 beep.
ปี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  โอเค นะให้ใส่รัดเข็มขัดพี่น้อง หลายคนถามยายบนมาว่า ยายเจ้าอยู่เจ้ากินจังใดเจ้ากินข้าวกินน้ำจังใด ยายบนก็หุงข้าวกินล่ะพี่น้อง หุงข้าวกิน ผัดหมูใส่ ผักใส่หมูจังซี่ผัดผักใส่หมูใส่ไข่ บางเทื่อก็ กินของนำเลากินอาหารนำเลาก็แล้วจังซี่นะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานหนักแล้วมันก็เลยบ่เมื่อยปานใดเนาะ มันก็บ่เมื่อยปานใดเฮาก็ กินหยังแล้วก็แล้วจังซี่นะพี่น้อง วันนี้บ่เอาอัน ขาตั้งกล้องมานี่เอามือจับเอาอาจจะ โยกเยกโยกเยกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บางเม่นก็อยากให้ยายบนกับพ่อใหญ่ ไปกินข้าวนอกบ้านถ่ายบรรยากาศไปกินข้าวนอกบ้านให้เบิ่งแหน่ยายว่าซั่นอาทิตย์แรกที่มาใหม่ๆเนาะพ่อใหญ่เราก็พาไปก็ไปกิน แฮมเบอร์เกอร์ไปกิน อาหารอยู่ในเมืองแหละแต่ยายบนก็บ่ได้ถ่ายทุกช็อต ทุกอย่างให้เบิ่งปานใดเนาะพี่น้อง พาไปนั่งรถ สปอร์ตคันนั่นล่ะคันเหลืองไปกินลมชมวิวไปหันไปนี่ บางครั้งเฮาสิลงหลายๆลงเกินไปก็ย้าน FC ว่าอวดอ้างจังซี่นะ อันนี้เป็น ข้าวบาเล่นะคะพี่น้องกำลังสิแก่ ถ้ามันเหลืองเต็มที่เขาก็ตัด เนี่ยถ้ามันเหลืองเต็มที่เขาก็ตัด เนี่ยถ้าเป็นภูเขาเป็นทุ่งแบบเนี่ย มันเหมือนอยู่ทางเหนือน่ะพี่น้อง ยายบนว่าบรรยากาศมันคล้ายๆทางเหนือจังซี่นะ ผัดเวลาฝนตก ผัดคล้ายๆทางภาคใต้ทางภูเก็ตคือจังยายบนไปสัมผัสบรรยากาศมาแล้วจังซี่นะ คันยามมื้อเช้าจังซี่ขึ้นเขาไปเห็นทุ่งหญ้าเห็น ทุ่งดอกไม้เห็นหยังสิบัดคือคล้ายๆทางเหนือ <laughs> จังซี่นะ มันเหมือนกับว่ามัน หลายๆบรรยากาศนะพี่น้อง นี่สงสัยจะเข้ามาเอาตรงนี้ นี่พี่น้องนั่นถังตั้งอยู่นั่นคิดว่านะแม่นเลยล่ะเนี่ย ถังตัวนั้นแน่ๆเลยเอาซ้ำนั่นก่อนพี่น้อง ไปบัดนี้พี่น้อง เดินทาง ว่าเราจะไปทางไหนบ้าง บ่ได้ไปบ่อนเก่าทุกมื้อเด้ แต่ละมื้อนี่จะไปบ่อนใหม่เรื่อยๆเด้พี่น้องบ่อนไหนที่มันมี ถังขยะที่เขาเข้าร่วมกับบริษัทที่ อันจ้างบริษัทเราเนี่ยบริษัทของบอสแล้วเนี่ย ไปเก็บให้จั่งซี้ มื้อนี้ต้องไปบ่อนนี้บ่อนนี้เขาก็จะมีแผนที่มี GPS ของเขานะพี่น้อง ตะเว็นขึ้นด้านนี้ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้องยายบลว่ามันฝนสิตก ก็เลยบ่ได้เอาอีหยังคลุมมันอันนั้น ผักไว้บอกผักไว้ โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะว่า เขาสิพาเราไปจั่งใดแน่มื้อนี้ บ้านเมืองเขาเจ้าก็โอเคล่ะพี่น้อง บ่อยากเว้าหลายเดี๋ยวจะมีดราม่าอีกก็สิว่ายกย่องแต่ประเทศอื่น ด้อยค่าประเทศเจ้าของอีก เหยียดประเทศเจ้าของอีกโอ้หมากแอปเปิลพี่น้อง เบิ่งต้นหมากแอปเปิล ดกกากซากอยู่มึงหน่วยบักแอปเปิลดกกากซากอยู่ อันแอปเปิลน้อยคือยังของพ่อใหญ่ล่ะ เนี่ยแต่ละมื้อเห็นบ่มาบ่ได้มาบ่อนเก่าเด้ บ่ได้ไปบ่อนเก่าเด้ไปบ่อนใหม่เรื่อยๆอ่ะพี่น้อง ไปบ่อน พี่น้องที่เห็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเป็นแม่น้ำนี่นั่นพี่น้อง เป็นแม่น้ำ แต่ละมื้อ นะคะจะบ่ได้เห็นที่เก่าๆจำเจซ้ำซากเด้พี่น้องจะไปที่ใหม่เรื่อยๆ ไปแต่ละมื้อยายบลนี่จะได้เห็นบ่อนใหม่ไปเรื่อยๆก็ดีคือกันมานำพ่อใหญ่ก็เหมือนกับว่าได้ survey ได้เลาะเบิ่งบ้านเมืองได้เลาะเบิ่งสิ่งแปลกๆใหม่ๆอ่ะพี่น้อง มันนี่มีฮอดอันอิหยังก็อันสเก็ตน้ำสกีสเก็ตน้ำบ่ ก็เจ้ามีไว้ให้เช่า นี่ตรงนี้จะเป็น แม่น้ำลงไปเห็นบ่ เป็นคือทะเลบ้านเฮาพี่น้อง กว้างเลยแหละยายบลบ่ได้ลงจาก รถมันจะยาวไปพี่ยาวไปพี่น้อง ไปสุดแสงหูแสงตาเลยไปทาง ได้เห็นสิ่งใหม่ๆเนาะ เห็นสิ่งใหม่ๆแปลกๆร้านอาหารได้ด้านทางนี้พี่น้อง ยายบล นั่งทายอยู่ทั้งรถเซยแล้ว บ่ลงไปเพราะว่าหยังมันขึ้นยากลงยากอะรถมันสูงอะพี่น้อง โอเคอยู่เด้ แม่น้ำ เนี่ยลงไปเนี่ยมีคนลงไปเล่นไปถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่เขาเจ้าลงไปทางใต้